สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ Custom Night วันนี้มากับคืนที่ สาม Fun Time Frenzy นะครับ ในครั้งที่แล้วเราเล่น Fun Time and Co ไป ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันจะมีความคล้ายคลึงกันกับ Fun Time Frenzy เลยแต่ว่าเปลี่ยน Bonnet เป็น Lolbit เนาะซึ่งผมก็อธิบายไปใน part ที่แล้วนะฉะนั้นในวันนี้เดี๋ยวเราเริ่มลุยกันเลยกับ normal mode กันก่อนนะครับ และเดี๋ยวเราจะไปตบท้ายกันที่โหมด very hard ละกัน ซึ่ง very hard ผมค่อนข้างหวั่นๆนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้เจอตัว Foxy แบบว่าโจมตีเข้ามาอย่างเป็นทางการสักเท่าไหร่นัก แต่ว่าผมไม่หวั่นอยู่แล้วว่ะ นี่บอกเลยนะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ready ครับ มา let's go let's go เริ่มมาด้านขวาก่อนเลยเหรอฮะ โอเค ด้านขวากันก่อน round two เราต้องดูบ่อยๆนะครับ เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิม เหมือนเดิม โอเค ในโหมด normal ก็จะสามารถพูดได้อยู่นะครับ มันค่อนข้างง่ายๆอยู่นะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ ไปด้านขวาแล้ว โอเค เดี๋ยวรอ แอล โอ แอล มาก็จะได้ดูว่ากดยังไงนะครับ โอเค เมื่อกี้ผมพูดไปด้านขวาหรือไปด้านซ้ายนะ โอเค ด้านขวา อ่า easy แล้วไม่เดินด้วยนะ คือนิ่งเลยนะครับ เอานี่ไง L O L โอเคครับ เออ ดีว่ะ ดีว่ะ ผมต้อง แต่ประเด็นคือผมต้องมองคีย์บอร์ดนี่แหละ อันนี้คือประเด็นนะครับ ความยากขึ้นมาเล็กน้อยนะ โอเคครับ โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว ต้องมอง อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยช้านะนะช้าช้าอึ๊บ ด้านขวา ด้านซ้าย ด้านซ้ายพูดผิด โอเคครับ เราสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้ด้วยนะ ไอ้ L L ครับ สำหรับใครที่ไม่อยากจะกดคีย์บอร์ดนะ แต่ผมไม่รู้ว่าในมือถือเขากดกันยังไงนะครับ โอเค เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้านขวา โอเค ง่ายๆครับ ง่ายๆ โลบิดมา ไม่แทบจะไม่มาเลยนะครับ เรียกนับครั้งได้เลย แต่ว่าคือเหมือนด่านเนี้ย เราต้องจริงจังกับพวก อ่า เฟรดดี้กับตัว ฟ็อกซี่นะครับ ที่เหลือเป็นเหมือนกิมมิคนะ ด้านซ้าย Not เนจะปิงจะปิงเวกยิง แต่ผมรู้สึกแปลกมากเพราะว่า เอ้ย มาแล้ว Get him โอเค easy ครับ easy ความจริงเรายังไม่ต้องรีบปิดก็ได้นะ คือรอให้มันพูดเสร็จนะครับ สักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยปิดก็ยังได้นะ ผมไม่รู้นะ ผมไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่ามันจะช่วยทำให้เราอะเปลือง อ่า เปลืองอะไรลดการใช้ทรัพยากรได้ดีเลยแหละครับ โอเค ชิวๆไปฮะ เป็นไงบ้างครับทุกคน สบายดีไหมฮะ ทักทายคุณผู้ชมไปเลยนะครับ รวดไปเลยทีเดียว คือผมจะพูดว่า เออ แปลกที่ตัวเบบี้อ่ะเขา เขาไม่มานะครับ แบบไม่มาเป็นหนึ่งในตัวละครเนาะ ก็ถือว่า เออ แปลกดีนะครับ ตีสามละนะฮะ ชิวๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเล่นแบบเครียดมากอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ผมว่านะ ตัว อ่า ถ้าเมื่อปรับเป็น Very Hard เนี่ย Foxy วิ่งมาแน่นอนครับ คือยังไงเราก็ต้องเจอนะครับ ฉะนั้นก็คือเราต้องมองดีๆว่า Foxy หายไปหรือยัง แล้วก็ปิดมันซะนะครับ แค่นั้นแหละนะ ผมว่าไม่ได้ยากอะไรนะครับ
Bon, let's not keep our friend waiting.
โอเค ชิวๆครับ ชิวๆไป คือผมดูไวไปด้วยแหละนะ ผมว่านะ แต่มันต้องดูประมาณนี้นะครับ ดูแต่แบบ คือค่อนข้างบ่อยนะ เพราะว่าเรา อ่า ต้องโฟกัสกับการมาของมันมากๆนะครับ ในตอนนี้มันยัง activate ไม่ ไม่มากหรอก แต่ว่า อ่า หลังๆนะฮะ ในโหมดแบบว่า very hard อะไรอย่างงี้ มัน มันค่อนข้างจะเป็นปัญหาเลยแหละครับ ผมว่านะ ตีสี่แล้วครับผม ก็ถือว่าเป็นการใช้พลังงานอย่างประหยัดนะฮะ เฮ้ย มันมาแล้วว่ะ รอบนี้มันป้องแล้วมันเดินเลยว่ะ ถือว่าเริ่ม เริ่มเปิดโหมดโหดนะฮะ เมื่อกี้ผมเผลอกดผิดโทษที เซอร์ไพรส์ไปแล้ว อืม โอเค ผมตั้งใจว่าเออผมบอกคุณผู้ชมไปเลยแล้วกันนะฮะในนี้นะครับ ก็คือ ผมตั้งใจว่าจะ เอ่อ ตั้งใจจะทำ Custom Night ถึง ห้า คืนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะทำ fnaf diary เนาะ ซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงการเขียนบทนะครับ กำลังคิดว่าเออเขียนยังไงให้มันดีอะไรเงี้ยนะครับ เอาจริงๆนะคือ ใน fnaf diary แต่ละครั้งที่ผมทำอ่ะ คือมันแบบว่า จำนวนหน้าในการเขียนนะฮะ มันแบบสิบ สิบหน้าอัพอ่ะ คือแม่งเยอะมากนะครับ ฉะนั้นมันต้อง
What a party pooper!
โอเค ชนะละ ฉะนั้นไม่ต้องแบบว่า มันต้องใส่ใจทุกจุดนะฮะ จะแบบว่าทำส่งๆไม่ได้ เข้าใจปะ ฉะนั้นให้เวลาผมด้วยนะครับ <laughs> ไม่ได้อะไรหรอกนะ แค่แค่หาข้อบอกว่าเออ ช่วยรอผมหน่อยแล้วกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นโหมด Very Hard กันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ Let's go โอ้ Foxy ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ ต้องลองดูกันครับ ต้องโฟกัสเลยนะฮะแบบนี้ ชิบหายแล้วมันมันทางไหนวะ
Are you ready for round two?
อุ้ยเร็วมาก
Let's not keep our friend waiting.
โอเคด้านขวา ต้องคอยดูบ่อยๆครับ ด้านซ้าย
Here I come.
มันดูบ่อยขนาดนั้นเลยไหมวะ
Get ready for a surprise.
เซอร์ไพรส์ด้านขวา หูยเร็วมาก สูญเสียพลังงานไปเยอะมากเลยครับ การดูบ่อยแบบนี้ เกือบแล้วกู
Let's not keep our friend waiting. Ready or not, here I come.
อือฮึอือฮึอือฮึ อือฮึ ไปเรื่อยๆครับ ผมว่าผมใช้เยอะไปว่ะ
Anybody home? Get ready for a surprise!
Bon, let's not keep our friend waiting. Hey, Bon Bon, go get him! Here I come!
ยังไม่ตีสองเลยครับ ผมว่าผมอาจจะแพ้ก็ได้นะ รอบนี้
Oh, birthday boy!
อืม ให้ตายเถอะ ตีสองละ ผมใช้ไปเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในแค่ผ่านแค่ตีสองเท่านั้นเองนะ ผมอาจจะไม่ต้องดูบ่อยขนาดนั้นมั้ง ผมอาจจะต้องลดการดูหน่อยนะครับ
Keep our friend waiting. Bon Bon, go get him!
โอเค
Here I come!
ผมต้องลดการดูเล็กน้อย
Hey, Bon Bon,
ไม่ต้องดูบ่อยขนาดนั้นนะครับ
go get him!
<gasps> พอดูไม่บ่อยปุ๊บมันเดินเลยเว้ย ให้ตายเถอะ
For a surprise!
ให้ตายจริง
Bon Bon, go get him! Bon Bon, let's not keep our friend waiting!
อื้อหือ
Ready for a surprise!
บุกรัวๆแล้วครับ ตอนนี้ อุ้ย ชิบหาย มันมองหน้าเราแล้วครับ ต้องคอยดูว่ะ ดูว่ามันหายไปยังนะครับ
Bon Bon,
Go get him
Knock, knock, anybody home? Get ready for a surprise!
เซอร์ไพรส์
Bon Bon, let's not keep our friend waiting!
ด้านขวา อืม
Bon Bon, go get him!
ตีสี่แล้วครับ
Here I come!
เชียชิบหาย กูตาย โหย นางตายเพราะเยนโดซะงั้น มันมาพร้อมกันแหละ โอ้ my god โห เยนโดนี่คือตัวที่กากที่สุดเลยนะ ในในครั้งเนี้ย แต่ดันเจอในช่วงที่มันเป็นปัญหาพอดีคือโลบิดมาพร้อมกัน ยังไงก็ตามอ่ะ คือเราต้องทำ เราต้องจัดการกับ อ่า เอ็น ไอเยนโดเป็นตัวแรกนะครับ
Bon Bon, go get him! Bon Bon, let's not keep our friend waiting!
อืม รอนานไม่ได้เลยว่ะ แม่งมาตลอด
Hey, Bon Bon, go get him!
มึงมาบ่อยนะ โอ้ได้ใจใหญ่เด้ Birthday boy ด้านขวาครับ โอเค มา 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 ต้องสมาธิเล็กน้อยนะครับ ผมพูดไปด้วยทำไปด้วยเนี่ย แพ้ได้ง่ายๆเลยนะครับ
Get ready for a surprise!
แม่งเอ้ย แม่งมารัวๆเลยไอ้เหี้ยเย็นโด
Ready for a surprise! Knock, knock. Anybody home?
มึงมาบ่อยไปแล้ว มึงให้ตายเถอะหึโอเคตีสองหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมเลยครับ
Hey, Bon Bon, go get him! Bon Bon, let's not keep our friend waiting! Get ready for a surprise!
เซอร์ไพรส์ว่ะ
Here I come!
มันเอา มันเอาออกซิเจนผมไปเร็วมาก ไอ้นี่ อยากจะตบหน้ามันจริงๆเลย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาให้ตบหน้าเลยเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ถือว่าใกล้มากแล้วนะ ตีสี่แล้วด้วยนะ โคตรน่าเสียดาย ตอนนี้เราค่อนข้างที่จะคุมตัวนั้นได้ดีครับ Foxy แทบไม่โผล่มาเลยนะฮะ ถือว่าดีมากนะครับ
Bon Bon, go get him! Knock, anybody home? Hey, Bon Bon, go get him!
โอเคนะ
Bon Bon, let's not keep our friend waiting!
มันสัมพันธ์กันละมั้งนะ ตอนนี้รู้สึกว่าเยนโดไม่มาพร้อมโรบิทนะ ถือว่าดี
Here I come!
โอเคกำลังไปได้สวยครับ
Knock, knock, anybody home?
อืม
Bon Bon, let's not keep our friend waiting!
โชคดีมากเลยเมื่อกี้
Hey, Bon Bon, go get him!
อ่าชิบหายละ ผมเถอมองมันน้อยไปเมื่อกี้นะครับ
Go get him! Knock, knock, anybody home?
ตีห้าแล้วว่ะ ว่าผ่านได้ครับรอบนี้
Bon Bon, let's not keep our friend waiting!
เอาดิวะ ใจเย็นนะ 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 อย่าเพิ่งมานะ ใจเย็นนะ
Bon Bon, go get him!
โอเค โอเค ชิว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 
Bon Bon, go get him! Knock, knock, anybody home?
โอเค ผมว่าเราผ่านแล้วครับ
What a party pooper!
Easy Easy โอ้ยผ่านไปได้คืนหนึ่งครับ อย่างชิวๆนะฮะ อ่า ดูเหมือนว่า <laughs> ตัวไมกี้เริ่มตัวเขียวๆนะครับ ใช่ไหม เริ่มแปลกๆนะฮะเริ่มมีคนเริ่มแบบว่าเริ่มมองแล้วเออว่าทำไมถึง ทำไมถึงแปลกจังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่แปลกไปกว่านั้นคือผมเริ่มมึนหัวนะฮะคือแม่งเมื่อกี้แบบสลับไปมาบ่อยมั้งเออก็เลยมึนหัวนะครับนิดนึง เพราะว่าการมองกล้องของอันนี้มันดูแปลกๆ แต่ว่าตอนนี้เราผ่านแล้วนะครับสำหรับ Funtime Frenzy นะ เดี๋ยวต่อมาเนี่ยอันนี้ผมยังไม่เคยเจอ สองตัวที่เราจะต้องพบเจอกันในครั้งหน้านะครับก็คือ Dolls Attack นั่นเองเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับในครั้งต่อไปเรียกได้ว่าครั้งหน้าเนี่ยน่าจะหนักหน่วงอย่างแน่นอนแต่ว่าวันนี้ผมขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม